โอ้แบกพื้นโอ้ต้องหาพื้นใช่เนี่ย ฮะเออ ไปแล้วพูดพี่น้องเลย เฮ้ยเพื่อนเราอยู่นี่บ่นี่ล่ะ
จ้าเด้อเลย
จ่าโดยจ่าโดยก็ยังดูนะ ฮะ จ่านี่จ้ามันฮัก มันยังอ่ะนะ หนู เจ้าเช็ดได้กินแบบนี้ด้วย โอ้แบกพื้นโอ้ต้องหาพื้นใช่เนี่ย ฮะเออ ไปแล้วพูดพี่น้องเลย เฮ้ยเพื่อนเราอยู่นี่บ่นี่ล่ะ ป้า เถอะ
โอ้เด็กที่ปัจจุบัน
โน้เจอพี่น้อง เพื่อนเจ้าบ่นี่นะ อ๋อ ตะขัดอี
ตำเข่านี่
นี่ เนาะ สบายดีแล้วลูกเด้อ หาพื้นพี่น้องเลย เออ หาพื้นไม่ใช่นี่นะ ฮะ อยู่
แล้วน้องตำเข่าบ่ได้ครับน้อง
อ่าพี่น้องเลย กันญาติ เออ
สิมาถ่ายอีหลาน้อยเพิ่นตำเข่าเพิ่นมาถ่ายจะมีสิถ่ายวิถีชีวิต
อืมเออ
รออะไรถ่ายรูป
เออ
รอรออะไรอันดีเนาะ แต่ เดี๋ยวนาลาไปใจใหม่ไง
เก็บของเก็บของหนีเลย
จะได้เออเออรอรอ รอมึงมามึงมึงอะไรบอรูปนะ
ตำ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 เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเอาได้กินให้
อันนั้น แบบว่ายังได้ข้อมูลมันเนาะ นั่น มันละเอียด เข้าบ้านอันนี้ชนบทบ้านนอก ตามเข้าตามหกแต่ได้เออจะตัวนึงแต่ละทายตะป่าจะมีละทายใหม่แต่
พี่น้องไปทางนี้ครับ
โอ้เขาเป็นเมย์ด้วยนะแต่
ก่อนอื่นกราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อผมเป็นพี่น้องซีเบิร์ดสกูสุคนพี่น้องเลย ยามช่วงค่อยคำยามแรงเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเลยลุงหนวดก็ได้แวะเวียนเข้ามา หา เมืองพระลานไซแขวงสะหวันนะเขตเลยพี่น้องแต่ว่า จักแม่นหมู่บ้านยังพี่น้องเลย เนาะ
โดยดีกว่า อะไรอะตาตองอะไรบอล
โดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
เออ
โดยโดยอันนี้เฮือนเจ้าบ่อยนะ เอ่ออยู่จะคนเนี่ยนะ
น้อยนั่นแหละ
ฮะ
เพื่อนเขาน้อยนั่นแหละ
หมายว่าหมายก็ว่าอีหลาเป็นลูกคนกกบ่ลูก
เออ
บ่
บอ
ผู้กกหันผู้ชาย
แมนกอกอายมันปุ่น
อยู่อยู่อยู่จะคนเนี่ยเนี่ย
กูกก
นั่น
อันนี้อ่าอ้ายเราน่ะไปเล่นเมียมา
โดย
แปด
เทิมบ่
แปดคน
บอทุนนั้นกูห้าบะ
อยู่นี่นะ
ลูกคนหกแปด
เทิม
มาเทิมใหญ่นี่
พ่อแม่
บะเทิมหน่อยนี่ได้แม่มันเนี่ย
อ๋อมันอยู่เฮือนหลังนี่ เอ่อคนไหนคนไหนแน่นี่นะ
เทิมน้อย
เออ
เพิ่มน้อยพอ
เอ อ
เจ้าคนมาเทิมน้อย
โดย
ในโฮมมันได้พอแล้ว
เออเออ
พอคอยเป็นในห้องพอคอยอยู่
มาในโฮมมาทำรถ
โดย
บ้านเทิมค่ะ
โอ้อยู่บ้านเทิมน้อยเดี๋ยวเจ้ามาพี่
เอาโพอยู่พี่
เอออันนี้ลูกเจ้าบบ่อนเนี่ย
บ่ล้านนี่ลูก
คนไหนลูกนะ
ลูกใครพูดได้
เมื่อยบ่ได้เมื่อยบ่
อันนี้
ได้บ่
ผู้ชายช
ตำซอยไหมี บ่ตำซอยบ่
ผู้ชายชีคน
ชายชี
ตานตองเด้ออะไรบอล
ผู้หญิงชอง
ผู้หญิงสองอันผู้ตามข่าวนั่น
คมปากนึงจี
แล้วกับผู้นี้
ว่าตำ
นี
บ่เป็น่เว้า
ผู้นี้
เออมันเป็นว่าวน้ำ
อ
กูเป็นว่าว
ื ม
เราพร้อมกันนี่นะบ่แม่นขี้โคยรู้
กูเป็นภาษาว่าคนลาว
บ่
เอ้ย
โดย
เออ
บ่แม่นว่าขี้โคยใช้ลูกใช้หลาน
อืม มันมาหาพื้นแบบนี้
เออหาพูดแล้ว
เมื่อยบ่ล่ะเมื่อยบ่เมื่อยบ่
บ่มีรถไถ
อืม โดยโดย
เมื่อยเนาะ
ตามมือขมือมั้ง
เอาผู้มาตำซอยกันมามาตำ
อื ม
ช่วยแล้วช่วยแล้วหลายบ่รูปช่วยแล้วนั่น
ซอยกัน
<laughs>
มูนอันมานะอัน
เดี๋ยวเลย
อ่าเด้อ
มูนเว้น มูดอกกลอกช่อง
มามามาเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกัน
อืม
อีหลาเข้าเรียนอยู่บ่ลูก
อืม
เข้าอยู่ปใด
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง เรียนอยู่บ้านไหนลูกล่ะ
สี่ปีกับปหนึ่ง
ก็ได้แล้วกลอบานาไอ้
ฮะ
อะไรบ่รูปไอ้แต่
เดี๋ยวเบิ่ง
ไป
อยู่บ้าน
กูโคมีลูกแม่มันไหนยาว
อันนี้ ขออนุญาตเบิ่งให้เด้อผู้
กลอได้นั่ง
ป้าเถอะ
กลอไหนอ่ะกลอได้มั้ง
โอ้พี่น้องเอ้ย
แล้วซื้อหยังเจ้า
แก้วกลอได้แก้ว
ฮะ
โอ
น้องเบ้น
ยที่โคเมียนายกูเป็นปลาอะไรปุเจ
อายุจักปีเลยเบน
อื
บ่ฮู้คือกัน
ม
โอ้ยอะไรบอกอะไรตามตาม
มอง เล่าเข้าอยู่นี่มองนอนกันอยู่นี่ห้องครัวกันอยู่นี่เนาะ
ช่วยเลือดตู้ก็ได้กำเมียบ้อนให้บ้อนนะ
อืม
มาผ่านาย
คือสิรุมันเติบได้พี่น้องเบิ่งจาก การ มองกัน
แล้วก็กำพวยจู้จะมีเป็นคนกรอกจนแตก
ผ้ามีดเราเดือดมาก พี่น้อง
อันนี้เพื่อนเจ้าบ่ลูกอ่ะ
อืม
นี่เหรอ
มันคือเตี้ยคือต่ำคักแต่เหือ
คักดีโอ้เปิดทางนั้นเนาะ
ตามแล้วมันดอยพัฒนาลูกโอ้ย
โดย
หมูควายบ่มีรถรางก็บ่มี
บ่ โอ้น้องเว้ย
อยู่กันจักคนนี่มันมาเป็น อยู่กันจักคนลูกหล่ะเพื่อนเจ้า
หัวใจเบิ่งสภาพ
มีจักคนหูบ่ แปดคน
อ่าเธอสบายดีลูกเด้อ
นอนเล่นไหนเลย
<laughs> สบายดีนะ
ไปแล้ว
สบายดีฮะ หมู เดี๋ยวหมูได้ก็บอกกันตอนนี้เด้ มาพี่มาพี่บอกกันก่อนกันเลย
เริ่มน้อยนี่บ่
อายพี่น้องเพิ่นยังอายยังย่านอยู่
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
อืม
ป้าจะบอกได้ว่าจีเข่า
ภาพเพื่อนซานพี่น้องเว้ย เนาะ หนัก อัตคัดอย่างแห้งเลยพี่น้องเลย เฮือนซานดั้งเดิม
เอออยากกินข้าวบ่มีแนวกิน
แบงได้ไหมเนี่ย แบงได้ไปใส่ดู
ไปเอาผืน
เอาพื้นอยู่ใส่นะ
อยู่ป่า
อยู่ป้าผู้ ป้าไปจะไปพาไปเบิ่งได้ค่ะ เออ ไปพี่น้องเลย เบิ่งมานี่เพิ่นเอาพื้น ยามแลง มาช่วงจังหวะยามค่ำเนาะพี่น้องพอดีน้องเพิ่นเฮ็ด ทางหาพื้นหารัว ทางนี้ก็สิแงบเนาะอากาศเย็นพี่น้องเลย เพื่อนเราทางนี้กับผ้าม่านเป็นผ้าตัง ทางนี้ก็ โอ้อย่างไว้แท้นี่ถ่ากันนี่ ถ่ากันแป๊บนึง ถ่าเนี่ยแป๊บนึง ถ่าก่อนถ่าก่อน เออ เอาใช้จุป่ามันบ่อยนะ พี่น้องเลย ย่าง หอบไปเติบ เบรกเอาเนาะ ไปเบิ่ง เบิ่งมองหาพื้นก่อนพี่น้องเลย ไม่เสร็จนี่พี่น้อง ฮะ กินขนมถากันปะ เอากินขนมถากันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราซื้อยังดู ซื้อยัง
เวน
ฮะ
อยู่เวน
เว้น ซื้อน้องเว้นเนาะ
โดย
เข้าโรงเรียนบ่เนี่ย
โดย
เข้าโรงเรียนอยู่
อืม
ห้องไหน
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ป
อันนั้นด้วยค่ะคนนี้ด้วยค่ะ ฮะ
อันนี้ปสี่
ปสี่
โดย
อ่าเป็นเป็นเอื้อกับน้องบ่เด้อเป็นหยัง
บ่เป็นหมู่
เป็นโม
โดย
อืมเอาเพื่อนเจ้าอยู่ใช่จ้ะ อยู่พุ่น อืมไปไปเอาพื้นก่อนซะเดี๋ยวขนมปังกันกินเด้อลูกเด้อ
โดย ตาตาอยู่ ของนะไอ้ยังเขา ไอ้ตัวตาตาตา
ทางนี้ เข้ามาครั้งแรกพี่น้องเลย มา อืม หาไว้หรือว่าน่ะ พันไว้หรือว่าพื้นน่ะ เออมีแต่เบรกเอาเสื้อ บ้านนี่บ้านอย่างนะบ้านนี่นะ บันดวน เออไกลเติมนอกเข้ามาเนาะ อ่าเติมต้องเลย เป็นดงแถวนี้คือจะเป็นดงนะ ฝั่งนี้ เป็นดงเป็นป่า ป่าตัวไกลเติบเนาะ อย่างนั้นก็บ่ทันพี่น้องเว้ยอย่างไว้นิดหน่อยกะ มาเบิ่ง จะมาเอาอยู่พี่ว่าเมื่อกี้นี่นะ อ๋อ โอ้พื้นที่เจ้าบ่น่ะ โอ้ตะพี่น้องเว้ย อย่างมาโอ้อากาศมากินเห็นอยู่พื้นนี่เนาะ อ่าเฮ็ดจะได้สิแบกเมื่อเบิดบ่นี่ กลับมาอีกบ่นี่
โดย
กลับมาอีกรอบนึง อ่าตัวเอาไว้ ยุบฮึบ อ่าผู้ผู้ผู้จักเบกกันนี่
สาม
ผู้ที่สาม อืม ก็ต้องไกลเติมเนาะพี่น้อง อย่างมาจนหอบ สุดยอดดีพี่น้องเอ้ย เสียขันยากับมันมีใส่บ่อยนะ บ่หนาวบ่ หนาวติ
บ่มีเสือใส่
บ่มีเสือใส่
โดย
มีเสือใส่พี่น้องเอ้ยหลายตน อยู่กลางป่ากลางเขา เฮ้ยเป็นไงเมื่อย
ไม่
เออพักผ่อนก่อนบาทนี่เพื่อฮอดเนาะ
ไม่อากี จับไป
เอาเชือกขาดทางนี้ <laughs> โอ้พี่น้องเว้ย เสือกันยาวใจกับบ่มี หนาวเนาะสงเงียบสงเงียบเด้อเลย พี่น้องเว้ย บ้านนี้บ้านอย่างนะ
มันโดนมันโดน
บันดวนเมือง เมือง เมืองอย่าง
เมืองพลันชัย
เมืองพลันไซ เขตสารเขตเนาะ
โดย
เขามานี่ไกลเติบเลยเนาะพี่น้องเว้ย เขามาเพื่อหอดทาง กันยากครับ ให้เขามาครั้งแรกพี่น้องเว้ยว่ากันเลยเคยมีแต่ผู้ใหญ่หนึ่งแล้วเคยขายขนมเลยแล้ว แนะนำให้ลุงหนวดเขามาถ่ายคลิป เคยเห็นเขาอยู่ปะ เคยเห็น เคยเห็นนั้นช่อง YouTube อยู่ปะ
เคย
เคยปะ
โดย
อืมเขาซื้อลุงหนวดเด้อเขามาหาถ่ายทำ ที่ว่าช่วยเหลือคนทุกข์ยาก บ่ต้องย่านเขาเด้อ
โดย
เฮ้ <laughs> เพื่อนท่านเจ้าอยู่จากกันจักคนนะ
ฮะ
เพื่อนเจ้าอยู่อยู่กันจักคน
แปด
แปดคน
โดย
มีไผแน่นะ ฮะ
น้อง
น้อง
โดย
อืมมีมีน้องอีกว่าเจ้านะ
ไม่
มีน้องอีกเด้อืม เนาะพี่น้องยังไรไปเมื่อเมื่อ คุยกันต่อทางเพื่อนเพิ่นพี่น้องพักผ่อน ระหว่างอยู่ระหว่าง พักเมื่อย ใกล้ฮอดเลยพี่น้องเอ้ย อ้าวไก่นี่พี่น้องเกือบกิโลไปกลับนี่ประมาณกิโลกิโลกว่าๆพี่น้องเอ้ย มีหมอแล้ว
จอยหนึ่งลำเพลอากีเอาไปกับไปปรวดเอามาห้าวกินแต่
ตากันทำอันตามนั่นจ้ะ
นี่ฝากเพื่อนสารทางนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ เออ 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 เผื่อฮอดเนาะ ไกล
มีอย่างนั้นอยู่เฮือนจะ
อืม ลง สภาพเพื่อนซาน อืมอันนี้ว่าน้องเจ้านะ เด้อสบายดีลูกสบายดีนะโอ้เพิ่นไปเมื่อกี้ไปลาดเอื้อยบ่น่ะ อืมอืมอืม เฮ้ยพี่น้องเว้ย
เริ่มสิ้นแล้วเริ่ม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 แล้วแล้ว
เฮ้อ
อะไรไปไป
เอา
ไปเลยล่ะ
เออ
อ่ะคือกำลังจะ
เฮ้อ
มากู
สีไห้เลย
สิหายแล้ว
ให้ตามข่าวซอยน้องจำนี่ซื้อกับสีไห้ล่ะ
อืม
เออ
ว่าให้แล้วกูลงเลย
คือเมื่อย
สวัสดี
โดยโดย
เอาพี่น้องไงเนาะอ่ามาพ่อเพื่อนน้องน้อยเพิ่น
เอ้า อันว่า ฮู้จักเราอยู่บ่บ้านเดียวกันบ้านนี่ แล้วเราก็อยู่บ้านเทิมน้อย
คือจะ
ฮะ
บ่ฮื้อแล้ว
การกัน การจัดการก็ได้
เราอยู่บ้านเทิมน้อย แล้วมาเอาสู่ผัวพี่
อ๋อมันนูนต่างนูน ดัง มันอะไร รังนะคือ น่าบักลาก็ มุยเรียนดีเมีย
เจอพูดนะอ่านมันเจอก็ แลนพูดทำไม
เดินแลนเจอไหนเบียร์เปลเอาไปไหนดีนกก้อย
nó có vậy nè
เออ
คือตรังเชียว
ไปเนื้อดัง
มันบ่จักมันยัง
คือยังน้อย
อื
เออเรายังน้อยเราบ่ฮู้ดอกคันแม่เราเห็นนี่เห็นกันนี่ก็จ้าเอ๋แล้วนะนี่น่ะ
ม เออ เออ มาอยู่พี่จักปีแล้วนี่นะ
ถ้าปลายปีแต่จะถามแล้วนะถามบอกแล้วบอกข่อยเมื่อกี้นี่หกปีแล้วข่อยเบิ่งลูกสาวแล้วมันใหญ่นึง
ฮะ
ว่าขอโทษนำดาวประจักษ์
เออหกปีที่
หกปี
ฮะ
อืม
นะจุกดัง
ใช่ลอยแม่นบ่ลูกแม่อะไรวะ มันคือยังมีข้าวเปลือกหลายแท้
อืม
เออ
หก
น้องเพิ่นยังอายเพิ่นพาไปเลย
อืมมันยังบ่เออ
เพิ่นแล้วเลยบ่นางอะนะ
อื
เอา
ม
ยังบ่ได้อดไปซ้ำพี่น้องเอ้ยอีหลานมมาม่าจะว่าอีหลาเพิ่นหิวข้าวบ่จักอันนี้
ให้มาพี่ดูมาพี่เจ้านะ มาพี่ดู ผู้แบกพื้นเก่งๆนะ เออนี่ นั่งลงนั่งลงถามก่อน
อันนี้น้องจะเบิดเลยบ่หรอล่ะ
อืม
น้องอีหลา
อันนี้เป็นลูกสาวผู้ ผู้อันผู้ที่สี่ป่ะ
โอ้ย
ติดเอื้อย อ๋อมีลูกสี่คนเด้
สี่ห้ามั้ง
ฮะ
หก
หก
คน
อืมเข้าโรงเรียนห้องห้องไหนนะ
คนหนึ่ง
ห้องปหนึ่ง
คนหนึ่ง
อืม เอ่อเฮือนหลังนี่จะปลุกขึ้นมาได้จักปีแล้วนี่
สี่ปีห้าปีเลยแหละสี่ปีห้าปีเลยแหละ
ได้แล้ว
สี่ห้าปี
อืม
อื
ห้าปีเลยแหละ
ม
ประมาณสี่ห้าปีนี่เฮือนหลัง
อืมสี่ห้าปีแล้วลูกเอ้ย
ตะกี้ตะกี้เอื้อยอยู่หลังไหนสะเอื้อยขออนุญาตถามเลย
ปลุกเลยนี่
ชุงกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็แพ้แล้วมั่ง
อืม อืม
ลูกชายเฮานี่เลยลูกเอ้ย
อ๋อนี่เป็นแม่ย่า
เออ
โดยโดยสบายดีเด้อยะเด้อ
สบายดี
โดยโดย
อยู่ดีแม่
อ๋อ เป็น
ทุกอะไรเลยลูกเออ
โตตรังเดียว
อ
อืมื
มเนาะสภาพเพื่อนอยู่กันแปดคนพี่น้องเว้ย
น่ะ ไปกันนะ
จะ
หมูบ่ได้ไก่มีข้าวจะกินก็บ่ได้
หมูบ่ได้ไก่บ่มีแล้วอีแม่เราว่ะ
ฮะ
อืม
เออเขาเอาข้าวน้ำจำปากุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่อน
เลยเขาตั้งใจนะ เขาว่าพื้นน่ะ
บกุมแหละ
บ่กุ้มดอก
ขอ
บ่ได้กุม
บ่กุ้มดอก
ผู้ปี
น่ะ
คอกินคอกูปี
อืมขอผู้ไป
อืม ถือว่าจะคัดอยู่ได้เนาะ
โอ้
โอ้อาจจะคัดแล้วซำนี่น่ะ
เออ
เลย
อืม
สุดแล้ว
งงเลยงง
แล้วน้องอันอันลูกเจ้าผู้ลูกกกกันตามเข่าชื่อหยังนะ
อีวัน
วัน
อ๋อนางวัน
อืมอันนี้เป็น
มีเว้น
นี่เว้นวันเว้น
อืม
อ๋อ น้องวันน้องเว้นพี่น้องเว้ย
อืม
เออแต่พื้นบ่ได้ง่ายบ่มีอย่างอย่างเนาะ
บ่
เออ แล้วอันทั้งอันนั้นได้ทั้งอันว่าพอพอนางน้อยเพิ่นเฮ็ดเวียกหยัง
บ่ไป หากะชี
ไปโพ
ฮะ
หาก็ชื่ออยู่โพโพ
ไปหากะชี
หากินชีอยู่พู
อืมอยู่คุณภูคุณฟ้ามันมันได้อยู่เฮือนนะลูกเอ้ย
อ๋อ ไปเลยติ
ไปเลยเลย
ไปแล้ว
อืม
มีแต่ไปก็ไป
โดยโดย เออเด้อ
ไปทุกอย่างนั่นแหละ
เนาะเนาะ ไปตลอดเนาะ
อืมไปตลอด
อืม
มันบ่กุ้มกินหักไป
เขามาหายังแล้วเนาะ
เออมาหาก็บ่ล่ะ
ขนาดว่าหาจนบ่มีเวลาอยู่เฮือนอยู่ซ่านดอกก็ได้
ฟื้นฟื้นนี่อีหล่าไปหาอันตั้งอยู่ทางน่ะบ่ลูก
โดย
ฮะเก่งเนาะเก่ง
อืม แบกว่าพุ่นได้บ่กี้นี่
อืม
ผู้น้อยๆก็เก่งอีหลี
อืม
เออ
เก่ง
พอดี
เคยเธอหนักเลยก็
บ่เก่งก็มีค่ะ
โดย
พอเธอ
เคยถือเลยถือเลยเลย
อืม เสื้อผ้าก็บ่มีใส่เนาะ
บ่
หนาวสะแงดสะแงดไปเที่ยวว้า
ชิงแงดโอ้ย
รู้จักสะสะงงสะแงดเนาะลุงหนวด
เออ
ชิงแงดชิงงำว่า
เจ้าเนาะ เอ
เออ
อ
โอ้ยเบิดแหละ
บ่ธรรมดาอ่า
เข้าเมืองตาลีวเขาต้องดิวตาตามเพิ่นว่า
อืม
โดย
เนาะตู้เนาะ
เออ
เออ
สะแงดลึนี่สะแงดลึนี่คือหนาวหลายแม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่อ้าย
ชิงแงดก็ขยาว
โดย สะแงดสะแงดลึ
อืมชิงแงดก็
คือหนาวแห้งหนาวแห้ง
เออหนาวแห้ง
โดย
ได้ยังได้กินข้าวแรงมื้อนี่
ก็ได้กินจัง
กินไปซะให้มันมากิน
มื้อแล้วกิน
มีแต่มาม่าแล้วข่อยเอาให้แล้วเมื่อกี้นี่เท่านั้นแหละคันสิได้กินก็ได้
เออ
อืมมันกินเจ้า
ต้มให้ลูก
อันนี้เป็น น้องของผู้นี้เนาะ
เออ
อืม
หมายก็ลูกเอื้อยก็บ่มีคนใหญ่ปานใดเนาะมีแต่ผู้ใหญ่น่ะไปอยู่บ้านเทิมหั่นเนาะ
บ่ บ้านเติมมันแหละ
อ๋อมีมีมีลูกไปอยู่บ้านเทิมอีก
อ๋อ
อืม
อาเปื่อน
ลูกชายเราไปอยู่บ้านเทิมผู้ห
เออ
เอออยู่บ้านเติมมันแหละ
นึง
อืม
อยู่ก็มา
โดยโดย
อยู่น้ำพ่อเฒ่า
อ่าแต่ แต่ละมื้อหาอยู่หากินยังไงอยู่อยู่บ้าน
โอ้ยจะหากินไปสั่ง
เออทั้งนอกเราไปเบรกพื้นนี่แหละพี่น้องไปแล้วผู้
ไปเลย
<laughs> อ่าตัวเนาะเขาอนุญาตเบิ่งเฮือนเบิ่งซาดเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งทั้งนอกประเทศเฮ็ดกินได้เนาะ อ๋อมันมีโคมบ่อยนะป้าบพี่น้องกินข้าวอยู่ในโคมมืด อืม จ่าโดยจ่าโดยกับยังดูนะ ฮะ จ่ากับยังดู จ่าโดยกับยัง ก็มี เออ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อบาทหนึ่งเด้อ โดยโดยอ่าตัวโอ้ยโอ้ นี่ยามันหัก อืม มันยังอ่ะนะ
No.
หนู เจ้าเชได้กินแบบนี้ดู ฮะ
จัก
ยังโมโหอยู่ เออ น้อง หนูตัวเดียวนี่นะ โอ้จะกินวัดขั้วเฮือนนี่บ่นี่นะ
โดย
อืมพี่น้องเฮ้ย นี่ กินวัดขั้วเฮือน แล้วเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังได้กินเมนูยังนี่ เฮ็ดแบบใดนี่ฮะ ยังบ่จักอยู่ เอาแต่เฮ็ดจังได้ซะเฮ็ดแต่เฮ็ดทึกซะ ฮะ เออยังไง
มือค่ะ
ภาพเพื่อนเนาะ เออ
เอามาให้ห้าพนม
อ่าสิสิแกงบ่น่ะใส่น้ำเป็นลายเอาตัวมันน้อย ใส่กล่องไฟดูยังไงบัดนี้พี่บ่ เออ ความมืดพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้
น่ะมันจะมาเต็มหม้อ
น้ำจะเต็มหม้อเนาะ คนมันหน่อยๆพี่น้องเว้ย นี่แหละ ภาพนักซาน เนาะ พี่น้องให้พี่น้องชี้ได้เบิ่งได้ชมกัน ก็ถือว่านักหน่วงทะลวงในพอแล้วพี่น้องเว้ย อันนี้เขาเป็นเขาให้เนาะพี่น้อง ผมก็ผมกินดอกเบิกหน่อยเดียว ป้าดูพี่น้อง อันนี้ สวนไฟใช่ตัวนี้
เขาเฮ็ดตาม
ชวนพี่น้อง
ฮะเอ่อ
เขา
ตำเข่าแรง
ทำบุญหันแต่แต่สมัยวางหัน
โดยโดยเขาเจ้าเฮ็ดบุญแต่ละปีแต่ละปีเดือนเดือนสองเพลงนี่คือเขาเจ้าเฮ็ดนี่เดือนหน้านี่เนาะ
เอาไม้เดือนช่องเอาไม้จุดช่องข้ามนี่เลย
บ้านอย่างนะลืมได้
มันดวน
บ้านดวน
มันดวน
บุญบุญก็เอิ้นบุญลานมุนน้อยๆเนาะ
ไฟอันว่าแสงโซลาโซลาร์เซลล์ก็บ่มีเนาะ อยู่ในความมืดเลยพี่น้องเอ้ย ตักน้ำนี่ โอ้ใครแต่ใกล้ก๊อกเนาะ เออ ใกล้ก๊อกหยวมง่ายอยู่นี่ โอ้ไหลเองเลยบ่ท่านหยวมนะ เออ
ก็แพ้เลยเหรอ
เออมันออกเองเลยบ่นี่นะ คักดีนี่บ่ท่านหยวม
รัฐบาลเนี่ยมาเฮ็ดให้นี่เนาะ
เออพี่น้องเอ้ย แบบ มาตรงกันเลยมันอยากหยวมป่านน้ำใด
มันก็แล้วแต่ช่วงมันลุงหนวดเด้อ
ฮะ
เป็นช่วงมันว่ะ
บ่เออ
อะไรเขาว่าไอ้นี้
อืม มาพี่น้องเห็นนะครับ ทักช่วยเลยพี่น้องเอ้ย บ้านก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะพี่น้องบ้านก็ ประมาณสี่สิบปลายค่าหลังเฮือน อืม ให้เบิ่ง
เฮ็ดหยังกินละเอื้อย
อืม
อ้อมหนูอ้อมหนูใส่บาย
อืม ครับแฮง หายรู้ป่ะเนี่ย ฮะ โอ้คือสิเป็นคนขยันพี่น้องเบิ่งเบิ่งการย่างปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่คือสิดุมันอยู่เบิ่งบาดย่างนี่ อืม ฮะแต่น้องหนวดจะขอจบคลิปปิดคลิปไปเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ กะ ออกมา อีกหมู่บ้านหมู่บ้านหนึงเนาะพี่น้องบ้านด่วนพี่น้องมาเห็นเคสนี่ก็โอ้ ถือว่านักหน่วงอยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่กันแปดคนว่าสันเฮือน ซานกับคือเห็นเนาะ หยังก็ทำบ่ทันมีพี่น้องเว้ย บ้านเกิดทั้งแม่เพิ่นก็เป็นคนบ้านเทิบน้อยพี่น้องเว้ย เนาะ อ่า ฮะสันหนวดจะขอจบคลิปปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าดีมีแฮงเบิดจักคู่ทุกคนเนาะ